สามชั้นสไลซ์พันแอสปารากัส พอดีไม่มีเบคอนเลยต้องใช้เป็นสามชั้นสไลซ์ ปรุงรสด้วยพริกไทยเหยาะไปนิดนึง ผงปรุงรสสักหน่อย เกลืออีกเล็กน้อย เอาแค่พอมีรสชาตินะคะ อย่าให้เค็มโดด เพิ่มความหอมอีกนิดด้วยน้ำมันงา คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีอ้อมีแม็กกี้ด้วยเหยาะไปนิดนึง วันนี้จะเอามาพันกับแอสปารากัสล้างให้สะอาด เด็ดส่วนปลายที่แข็งๆออก แอสปารากัสต้นเขาเล็กอะค่ะ วันนี้จะใช้สักสี่ต้น จะใช้กี่ก้านก็ดูความเหมาะสมเอา หมูหมักได้ที่แล้วก็เอามาพัน ไม่เคยทำวันนี้จะทำลองกินดูนะคะว่าจะอร่อยไหม ก็จะทำไม่เยอะเท่าไหร่นะ เป็นการทำครั้งแรกของเรา พันให้เขาแน่นนึกนิดนึงก็ประมาณนี้ ก็ดูให้หมูเขาพันเกาะติดกับแอสปารากัสก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะก็จะทำประมาณสักห้าหกแท่งกินมื้อหนึ่งก็พอวันนี้ ส่วนของซอสเราจะใช้เป็นซอสเทริยากิ ผสมกับซอสน้ำมันหอย ก็ให้มันมีความนวลๆนิดนึง เทริยากิซอสเขาจะออกหวาน ผสมน้ำมันหอยไปสักหน่อยหนึ่งก็รสชาติกำลังดี เราจะเอาแอสปารากัสมา grill ให้สุกก่อนนะคะ ใช้น้ำมันนิดหน่อยก็พอ เดี๋ยว grill ไปหมูสามชั้นเขาจะก็จะออกน้ำมันออกมา เวลาพลิกกลับด้านก็ระวังนะคะ อย่าให้หมูเขาหลุดหลัก <laughs> มันจะไม่สวยเอา นี่ก็ทำอย่างเบามือเบามือเริ่มสุกแล้วก็เอาซอสที่เราผสมเอามาราดนะคะ แล้วก็ grill ต่อไปอีกสักนิดนึงให้น้ำซอสเขาเข้าไปในเนื้อหมูสักหน่อยนึงจะได้หอมๆหมูเกรียมประมาณนี้ก็น่าจะใช้ได้เติมน้ำลงไปนิดนึงให้พอมีน้ำขลุกขลิกแล้วก็เคี่ยวอีกสักนิดนึงนะคะปิดฝาเดี๋ยวอบเขาไว้สักพักหนึ่งพอให้น้ำเขางวดลงมาหน่อยแค่นี้ก็น่าจะโอเคอืมซอสเรายังมีเหลืออีกนิดนึงเอาโรยเลยไปให้หมดเลยดีกว่า ก็ชิมรสชาติดูนะคะเขาออกหวานๆเค็มๆยี่ชิมดูแล้วอร่อยค่ะ เป็นยังไงดูน่ากินดีเนาะก็จะเสิร์ฟคู่กับข้าวไข่ข้นกินเข้ากันดีนะ